Who's that Pokemon?
นั่นจะต้องเป็นคาตารีน่าจาก TFT แน่ๆ
It's Lulu!
อะไรวะดูเงาไงคาตา
แล้วโยกแบบ 10 ทีอะ
โยก10 ทีเลยด้วย โยกแบบ10 ทีเลย
อ่าโยกแบบ10
ได้แน่นอน มันพอที่ไหนแล้วโว้ย อะไรวะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เล่นจนได้กระชายเปิดละ3เม็ดเราต้องได้ทองละหือมันมาแล้วเขียวหวังอะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ยอย่าหมุนนานปาฏิหาริย์มีอยู่จริงเฮ้ย5 เหรียญได้มาแล้วก็ต้องแลกเลยสิวะไหนคาตากดแม่ม ถึงแม้ในเซเลโซเราจะเกลือได้ EJ มาแต่ในเกมนี้เราต้องได้ตัวที่เราต้องการใช่ไหม เอ๊ะทำไมคาตาหัวเขียวๆอยากเล่นอยากเล่นพอดีผมไปดู finisher ของลูลูมาแล้วมันน่าโดนกว่าของคาตาเยอะเลยนะอย่างเกียนหน้าลูลูแบบอย่าง ดูของคาตามันออกแนวเท่ความเท่มันไม่เหมาะกับช่องเราหรอกช่องเรามันต้องแบบอะไรแบบเด๋อๆอยู่แล้วแป๊บนึงนะเหมือนกูด่าตัวเองเลยได้มาแล้วมันต้องเล่นให้คนดูดูซะหน่อย เอาที่ชั่งน้ำหนักไปทุบผลศัตรูกันแล้วก็ลุยนะเจอห้องอย่างไวแล้วแบบเราแรงสูงสุดอะคนอื่นเขาสีทองสีฟ้าเราเขียวอยู่คนเดียวเขียวทั้งหัวเขียวทั้งแรงไม่น่ามีใครมีโหมดปั่นเท่าลูลูแล้วอย่างชอบอีโหมดที่แปลงร่างได้ตัวใหญ่ขึ้นได้ด้วยแต่หลักๆที่กดมาเลยคือมาทำอย่างนี้ได้ ยังไม่หยุดอีกเอาล่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้หรือว่าแฟนๆ Zenless Zone Zero เกมนี้คือเกม TFT หรือว่า Team Fight Tactics เขาไม่ได้สปอนผมชอบเล่นมันเฉยๆซึ่งเกมนี้ก็จะมีการซื้อตัวละครจัดตัวละครวางตัวละครแล้วก็ใส่ของตัวละครแล้วพอคุณมั่นใจแล้วก็ทีมของคุณไปซัดกับศัตรูได้เลยซึ่งวันนี้เชฟก็ได้รังสรรค์ทีมสุดพิเศษมาก็คือทีมน้องน้ำผึ้งดูปลาน้ำผึ้งเหนียวเหนอะหนะไปหมดละแล้วผมบอกเลยว่าทีมนี้มันโคตร อีกแล้วที่7เหมือนเดิมด้วยเอาหน่าคนเราก็ต้องมีพลาดกันได้ถึงแม้เราจะแรงสูงสุดก็ไม่ได้แปลว่าเราเก่งที่สุดนี่ น้องน้ำผึ้งกูแพ้ได้ไงอ่าฮะเห็นผมแพ้อาจจะคิดว่าผมจะไม่เล่นทีมน้องน้ำผึ้งอีกแล้วใช่ไหมล่ะไม่มีทางทีมน้องน้ำผึ้งราวทู่ปาน้ำผึ้งเข้าไปลูกก็ เฮ้ยเขาเหลือ3เราเหลือ1ก็ไม่หวั่นปาน้ำผึ้งอัดโดนทุ่มน้ำหนักไปดิแล้วเกมนี้พอเราซื้อตัวละครซ้ำกันมันจะอัพดาวเห็นไหมตอนนี้กลายเป็น2ดาวแล้วเนี่ยส่วนน้องน้ำผึ้งแท้งของผมก็กลายร่างกลายเป็นน้องน้ำผึ้งกล้ามโต3ดาวส่วนตัวนี้3ดาวแล้วตอนแรกปลาน้ำผึ้งตอนนี้เปลี่ยนเป็นปลาระเบิดแทนแล้วแล้วถ้าฆ่าได้ตัวละครผมก็จะปล่อย finisher ข้ามให้ดูต้นคลิปไปแล้วแล้วถ้าถามว่ารอบนี้ทีมน้ำผึ้งของผมชนะไหมแล้วก็ เอาหน่อยดีวะไม่ได้คอนเทนต์เลย ใครมาติดตามตอนนี้กูไม่มีอารมณ์ เกมนี้มันเล่นยังไงให้ชนะวะ ที่2แล้วตาต่อไปต้องไปที่1แน่เลย ตานี้มาแน่ที่1ป๊อปปี้4ดาว สู้เขาทีมน้ำผึ้งของฉัน เสร็จไป1เหลือแค่2คนเท่านั้น LP ของเราตอนนี้เหลือแค่12ส่วนที่1เหลือ75เราทำได้สิวะ แกอันดับ1เจอฉันสู้เขาน้องน้ำผึ้งป๊อปปี้4ดาวฉันไม่ได้คาดหวังในตัวพวกแกเพื่อมาแพ้นะแกทำได้น้องน้ำผึ้งสู้เขาเดี๋ยวมึงปาไปไหนโหน้องน้ำผึ้งปาไม่โดนไม่เป็นไรศรัทธาสิวะเราทำได้นิดเดียวเท่านั้นน้องน้ำผึ้ง
Your tears when we say goodbye. Watching stars as we drift on by.
Brother นายจะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอเลมูแชทมาได้ไงเนี่ยคือผมพยายามเต็มที่แล้วผมไม่สามารถเอาทีมน้ำผึ้งชนะได้จริงๆเลมูโชเนนการไม่แพ้น่ะมันไม่แย่หรอกนะการไม่แพ้น่ะทำให้เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแต่การยอมแพ้น่ะหมายถึงเราจะไม่มีทางคว้าสิ่งนั้นมันได้แล้วและมูแชทก็น่าจะเห็นอีกว่าผมพยายามแค่ไหนแล้ว ผมเล่นตั้งหลายตาไม่ว่าโอ๊ยคุณตีหน้าผมทำไมเลมูแชทฟังนะเลมูโชเนนเธอน่ะยังไม่ได้แพ้หรอกนะตราบใดที่เธอยังไม่ยอมแพ้น่ะไม่ว่าจะกี่ครั้งเธอก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ได้พองั้นไปสิไปคว้าชัยชนะมา เฮ้อทีมน้ำผึ้งอีเค ถ้าเลมูแชทเชื่อในตัวเราเราก็ทำได้สิวะเชื่อมั่นรอบนี้เราเลี้ยงเลือดมาดีชนะแน่ไม่เป็นไรเสียเลือดนิดหน่อยเรายังมีภาพอยู่จัดการศัตรูได้อย่างง่ายดายรอบนี้ที่หนึ่งแน่ๆศัตรูแพ้ไปหนึ่งคนแล้วรอบนี้ไม่ที่โหลแล้วเว้ยไปอีกคนแล้วเอาวะรอบนี้เอาวะออกไป3คนแล้วแป๊บนึงนะไอ้ข้างบนนี้น่าคุ้นๆสู้เขาทีมน้ำผึ้งเราทำได้ เอาว่ามีแววชนะดูตัวละครเราเหลือเยอะกว่าเห็นเดี๋ยวแป๊บเมื่อกี้ตัวละครเหลือเยอะกว่าไหมเหรอแป๊บเดี๋ยวไม่ เลิกเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องไปเล่นทีมน้ำผึ้งเก็บไว้ให้พ่อ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0 0 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.